สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา unbox กล่องที่ตัดขนน้องหมาน้องแมวของเรานะคะ เปิดออกมานี่เลย ที่เราเลือกมาอันนี้จะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ ก็จะออกฟ้าๆหน่อยเนาะ เนี่ย ถ่ายคนเดียวมือก็จะเป็นแบบนี้นิดนึงนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะมาแบบนี้ ภายในกล่องนะคะเขาก็จะมีเป็นแบบตัดขนแบบ ตามซอกตามแบบเล็บน้องอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าขนขึ้น แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นเหมือนเหมือนแบตเตอรี่ของของ พวกเราเลยค่ะ จะเป็นเหมือนกันตรงนี้เนาะ ก็จะมีที่ปัดฝุ่นแล้วก็จะมีน้ำมันตรงนี้นะคะเผื่อแบบว่ามันฝืดเนาะตรงบริเวณนี้ นี่ก็จะเป็นสาย จะมีเป็นสาย ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ทางลูกค้าก็สามารถใช้อะแดปเตอร์ที่ใช้กับมือถือได้เลย เมื่อแกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวรูชาร์จนะคะ ก็จะมีไฟบอกเนาะว่าหมดไม่หมด อ่ะทีนี้ก็กดปุ่มค้างนะคะ เพื่อเปิด เนี่ยค่ะ สามารถตัดง่ายมากๆนะ แต่ว่า